สาเหตุของการเกิดเงินเฟ้อนะคะ โดยทั่วไปแล้วหน่วยงานที่มีหน้าที่ควบคุมดูแลเรื่องเงินเฟ้อคือ กระทรวงพาณิชย์และธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งสาเหตุของการเกิดเงินเฟ้อจะเกิดจาก 2 ประเด็นด้วยกัน ดังต่อไปนี้ 1. ผู้บริโภคมีความต้องการซื้อสินค้าและบริการเพิ่มขึ้น แต่สินค้าและบริการนั้นกลับมีในตลาดไม่เพียงพอ ทำให้ผู้ขายมีการปรับราคาสินค้าและบริการสูงขึ้น 2. ผู้ผลิตต้องแบกรับต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้น จึงทำให้ผู้ผลิตต้องปรับราคาสินค้าและบริการให้สูงขึ้นตามไปด้วย ภาวะเงินเฟ้อที่ทั่วโลกต้องเผชิญอยู่ณตอนนี้เป็นผลมาจาก 3 สาเหตุด้วยกัน สาเหตุที่ 1 การแพร่ระบาดของโควิด-19 ส่งผลให้เกิดปัญหาการขาดแคลนแรงงาน เนื่องจากต้องมีการหมุนเวียนกำลังแรงงาน เพื่อหลีกเลี่ยงการแพร่ระบาดของโควิด-19 ส่งผลให้ภาคการผลิตมีกำลังการผลิตลดลง สาเหตุที่ 2 ผลกระทบจากนโยบายทางการเงินของธนาคารกลาง ที่ก่อนหน้านี้มีการอัดฉีดเงินเข้าระบบเศรษฐกิจ เพื่อลดผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 และเพื่อให้เศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัวได้อีกครั้ง สาเหตุที่ 3 ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครน เนื่องจากหลายประเทศมีมาตรการคว่ำบาตรรัสเซีย รัสเซียในฐานะที่เป็นผู้ผลิตและส่งออกน้ำมันรายใหญ่ของโลก จึงตอบโต้ด้วยการลดอุปทานของน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ส่งผลให้ราคาพลังงานทั่วโลกพุ่งสูงขึ้น ต้นทุนการผลิตสินค้าเพิ่มขึ้น และทำให้เกิดเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นนั่นเอง ผลกระทบจากภาวะเงินเฟ้อทั่วโลกที่เราจะเห็นได้ชัดที่สุดคือ ราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้น จากปัญหาความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครน ที่หากยังมีความยืดเยื้อ ก็จะมีแนวโน้มที่เศรษฐกิจไทยจะเกิดการชะลอตัว เพราะได้รับผลกระทบจากการส่งออก